สวัสดีครับ วันนี้มาวิเคราะห์คู่มิดทิลแลนด์ vs ราซิ่งเกงเตะเวลาเที่ยงคืน 45 สไตล์การเล่นของทั้งสองทีม มิดทิลแลนด์เจ้าบ้าน เป็นทีมที่เปิดเกมเร็ว โดยเฉพาะเกมยุโรปในบ้าน ครึ่งแรกยิงได้บ่อยมาก เพราะเล่นเพรสสูง เน้นบุกตั้งแต่ต้น จุดเด่นคือปีกเร็ว บวกจ่ายทะลุช่องดี ราซิ่งเก้งทีมเยือน ทีมนี้เกมรุกดีเหมือนกัน แต่เกมรับหลุดง่ายในช่วงเปิดเกม มักเสียประตูเร็วเวลาเจอทีมที่เพรสหนัก มีจังหวะสวนกลับอันตรายทำให้เกมเปิดเร็ว สถิติแนวโน้มของทั้งสองทีม มิดทิลแลนด์ในบ้าน 70-80%ของเกมยุโรปมีประตูครึ่งแรก ค่าเฉลี่ยยิงครึ่งแรกสูง เก๋งในฐานะทีมเยือน ครึ่งแรกโดนยิงบ่อย เล่นสไตล์เปิดแลกไม่ใช่ทีมเน้นรับลึก ทั้งสองทีมสไตล์ตรงกัน แอคเข่าเกมเปิดเร็ว แท็กติกที่ชี้ไปทางสกอร์สูงครึ่งแรก มิดทิลแลนด์จะกดตั้งแต่เริ่มเพราะเล่นในบ้าน เก๊งไม่ใช่ทีมเน้นแพ็กเกมรับแน่น ช่องมีเยอะ เกมยุโรปส่วนใหญ่ไม่จับเกมช้าเหมือนลีกบ้านตัวเอง ความเร็วแนวรุกทั้งคู่จัดว่าอยู่ระดับท็อปของลีกตัวเอง สรุปโอกาสสกอร์สูงครึ่งแรก โอกาสเกิดสูงครึ่งแรก 70-80%เหตุผลหลัก เหตุผล ทั้งสองทีมทรงบอลรุก เกมในบ้านมิดทิลแลนด์ดุดัน แนวรับเก๊งหลุดง่ายช่วงต้นเกม ทั้งคู่มีแนวโน้มยิงไว